สวัสดีค่ะเด็กๆ ในชั่วโมงคณิตศาสตร์วันนี้นะคะ คุณครูดามีกิจกรรมสนุกๆ จะพาเด็กๆมาทำกันค่ะ มาดูกันเลยค่ะว่ากิจกรรมสนุกๆ คุณครูดาเอามาจากไหน เอามาจากหนังสือแบบฝึกหัดนักเรียนเลยนะคะ หนังสือแบบฝึกหัดเล่มสีชมพูเล่มนี้เลย ให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 34 ค่ะ แล้วแบบฝึกหัดหน้า 34 จะมีหน้าตาเหมือนของคุณครูบนจอเลยนะคะ เรามาดูกันว่ากิจกรรมนี้เขาให้เราทำอะไร โจทย์เขาบอกว่านำบัตรเลขโดดมาเรียงกันให้เป็นจำนวน 3 หลัก และเติมคำตอบจำนวน 3 หลัก ถ้าเลขเป็นจำนวน 3 หลักมันจะเป็นจำนวนเท่าไหร่คะ เรามาลองไล่กันดู หน่วย 10 ร้อย ถ้าเลข 3 หลักก็คือจำนวนหลักร้อยนั่นเองใช่ไหมคะ ถ้าเรารู้แล้วว่าจำนวน 3 หลักคือหลักร้อย เรามาพิจารณาข้อแรกกันเลยค่ะ ไปดูเลย ข้อแรกเขาบอกว่าจำนวนคู่ที่มีค่ามากที่สุด นักเรียนไปดูเลข 3 หลักที่เขาให้มาเลยเลข 3 ตัวเนี้ยที่เขาให้มาเลยนะคะว่าตัวไหนถ้าเอาไปวางไว้ที่หลักร้อยก่อนอื่นเลยเรามาทบทวนก่อนนะคะว่า การหาจำนวนที่มากที่สุดน้อยที่สุดให้พิจารณาตรงไหนคะ ถ้ามีเลขเป็นจำนวน 3 หลัก ถ้าเขาให้เราหาจำนวนที่มากที่สุด ให้เราไปพิจารณาที่เลขหลักร้อยเลยค่ะ มาดูกันว่าเลข 3 ตัวเนี้ย เลขไหนเมื่อไปอยู่ในหลักร้อยจะมีค่ามากที่สุดนั่นเองค่ะ มาดูกันเลย 6 ไปอยู่ในหลักร้อยก็จะมีค่าเป็น 600 นั่นเองค่ะ 4 ไปอยู่ในหลักร้อยก็จะมีค่าเป็น 400 ใช่ไหมคะ และ 7 ไปอยู่ในหลักร้อยก็จะมีค่าเป็น 700 นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นตัวเลขคู่ที่มีจำนวนมากที่สุดเรามาวางหลักร้อยกันก่อนเลยค่ะ ก็คือ 700 นั่นเอง ตัวต่อไปนะคะ เรามาพิจารณาหลัก 10 หลัก 10 ก็คือเอา 2 จำนวนนี้มันเหลือแค่ 6 กับ 4 ถ้า 6 กับ 4 ไปวางอยู่ในหลัก 10 จำนวนไหนจะมากกว่ากันคะ นั่นก็คือ 6 นั่นเอง และตัวสุดท้ายที่จะเอามาวางก็คือ 4 จำนวนคู่ที่มีค่ามากที่สุดก็คือ 764 นั่นเองค่ะ มาดูจำนวนต่อไปที่เขาให้หานะคะ ก็คือจำนวนคี่ที่มีค่ามากที่สุดจำนวนคี่ถ้าเราจะรู้ว่าเลขคู่หรือเลขคี่ ถ้ามันเป็นเลข 3 หลัก ให้เราพิจารณาหลักหน่วยเลยค่ะ ถ้าหลักหน่วยตัวจำนวนนั้นเป็นเลขคี่ จำนวนนั้นก็จะเป็นเลขคี่นั่นเองค่ะ เรามาดูว่าเลข 3 ตัวเนี้ย 6 4 7 ตัวไหนเป็นเลขคี่คะ ถูกต้องค่ะ เลขคี่มีแค่ตัวเดียวนั่นก็คือเลข 7 นั่นเอง เอา 7 ไปวางต่อท้ายเลยนะคะ แล้วมาพิจารณาดูว่า 6 กับ 4 อันไหนมีค่ามากกว่ากันคะ เลข 6 กับเลข 4 อันไหนมีถ้าไปวางในหลักร้อย อันไหนมีค่ามากกว่ากันคะ ก็คือ 6 ใช่ไหมคะ 6 ไปวางในหลักร้อยมีค่าเป็น 600 4 ไปวางในหลักร้อยมีค่าเป็น 400 เพราะฉะนั้นเอา 6 ไปวางในหลักร้อยแล้วก็เอา 4 มาวางในหลัก 10 เลยค่ะ จะได้เท่ากับจำนวนคี่ที่มีค่ามากที่สุดก็คือ 647 นั่นเองค่ะ มาดูจำนวนต่อไปก็คือจำนวนคู่ที่มีค่าน้อยที่สุด ถ้าเลข 3 ตัวเนี้ยพิจารณาหาจำนวนที่น้อยที่สุด นักเรียนเอาเลข 3 ตัวเนี้ยไปวางไว้ในหลักร้อยนะคะ 6 อยู่ในหลักร้อยมีค่าเป็น 600 4 อยู่ในหลักร้อยมีค่าเป็น 400 7 อยู่ในหลักร้อยมีค่าเป็น 700 เพราะฉะนั้นเลขไหนคะที่มีค่าน้อยที่สุด นั่นก็คือเลข 4 นั่นเองใช่ไหมคะ400 เราได้ 400 แล้ว เราจะเอาจำนวนไหนมาวางต่อดีจำนวนที่เขาบอกว่าจำนวนคู่ใช่ไหมลูกจำนวนคู่เมื่อเราหาจำนวนคู่หลักการง่ายๆเลยเลข 2 ตัวเนี้ย เลขไหนคือเลขคู่ เลขไหนคือเลขคี่ถ้าเอาเลขคู่ไปวางไว้ต่อท้ายจำนวนนั้นจะเป็นจำนวนคู่ถ้าเอาเลขคี่ไปวางต่อท้ายที่หลักหน่วยจำนวนนั้นจะเป็นเลขคี่เพราะฉะนั้นเราเอา 6 เราเอา 7เราจะต้องเอา 6 ไปไว้ต่อท้ายใช่ไหมคะเอา 7 มาไว้ที่หลัก 10 นั่นก็คือ 476 นั่นเองค่ะ จำนวนต่อไปจำนวนคี่ที่มีค่าน้อยที่สุดจำนวนคี่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะที่จะเอาเลข 7 ไปไว้ลำดับสุดท้ายเพราะว่าเลข 7 เป็นเลขคี่ในเลขโดดทั้ง 3 ตัวนี้มีเลข 7 เป็นเลขคี่แค่ตัวเดียวเอาเลข 7 มาเติมเลยค่ะแล้วเขาบอกว่าหาจำนวนคี่ที่มีค่าน้อยที่สุด เราจะไปหาจำนวนคี่ที่มีค่าน้อยที่สุดเราต้องเอาเลขหลัก 3 ตัวนี้ไปวางที่หลักร้อยเหมือนเดิมนั่นก็คือ 4 มันมีค่าน้อยที่สุดและลำดับต่อมาก็คือ 6 นั่นเองค่ะเห็นไหมคะเราได้จำนวนจากที่เขาให้เราหาทั้งหมดแล้ว และลำดับต่อไปเขาให้เราเอาจำนวนทั้ง 4 ที่เรา วางได้เนี่ยที่เราหาได้เนี่ยไปเรียงจากจำนวนน้อย ไปหาจำนวนมากนั่นเองน้อยที่สุดก็คือ 467 ใช่ไหมคะลำดับที่ 2 ก็คือ 476 โอ้ยไม่ใช่ขอโทษค่ะ ลำดับต่อไปก็คือ 647 และลำดับที่ 3 ก็คือ 674 และลำดับที่มากที่สุดก็คือ 764 นั่นเองเป็นยังไงล่ะคะถ้าเรามาช่วยกันทำไปทีละขั้นตอนมันก็ไม่ยากเลยใช่ไหมลูก มาดูหน้าต่อไปเลยค่ะหน้านี้ เขาบอกว่าฉันคือจำนวนอะไรฉันคือจำนวนอะไรให้นักเรียนมาพิจารณาคำถามในหนังสือหน้าที่ 35 เลยนะคะเปิดไปหน้า 35 นะลูก เรามาดูนะคะ ถ้าเด็กๆไม่ฟังคุณครูเด็กๆจะทำไม่ได้นะคะมาดูเลย เขาบอกว่าข้อที่1ฉันเป็นจำนวนที่มากกว่า 10ใช่หรือไม่คำตอบก็คือไม่ใช่ ถ้ามากกว่า 10ตัดออกเลย ก็จะเหลือจำนวนที่น้อยกว่า 10นั่นเอง ก็คือจำนวนที่น้อยกว่า 10นั่นก็คือตั้งแต่ 0 ไปถึง 9 นั่นเองค่ะ แล้วมาดูข้อที่2ฉันเป็นจำนวนคู่ใช่หรือไม่คำตอบก็คือใช่ เรามาดูค่ะ ตั้งแต่ 0 ถึง 9 มีจำนวนอะไรที่เป็นจำนวนคู่บ้าง นั่นก็คือ 2 4 6 และก็ 8 นั่นเองค่ะเมื่อเราได้จำนวนคู่แล้วให้มา ข้อที่ 3 ยังไม่พบว่าฉันเป็นใคร เราก็หากันต่อไปค่ะ มาดูข้อที่ 3 เลย ฉันเป็นจำนวนที่น้อยกว่า 5 ใช่หรือไม่ น้อยกว่า 5 ใช่ไหม คำตอบคือไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่เราก็ตัดทิ้งเลยตั้งแต่ 5 ลงมาเนี่ยจน 0 ถึง 5 เนี่ย เราตัดออกเลยฟืบออกมาเลยนะคะ เราก็จะเหลือ 6 7 8 9 แล้วมาดูข้อสุดท้าย ตอนนี้รู้ยังคะว่าเราคือจำนวนอะไร เราก็ยังไม่รู้เขาให้เราหาแค่จำนวนเดียว ข้อสุดท้ายเลยข้อที่ 4 เขาถามว่า ฉันเป็นจำนวนที่มากกว่า 7 ใช่หรือไม่ ไม่ใช่ คำตอบก็คือไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเราจะต้องตัดตั้งแต่ 7 8 9 ออกเลยค่ะเห็นไหมคะ เราได้คำตอบหรือยัง เราได้คำตอบแล้ว คำตอบก็คือ ฉันคือ 6 นั่นเอง เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สนุกไหม เด็กๆลองไปทำไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ แล้วจะรู้ว่าปริศนาคำทายอันเนี้ย ถ้าเราอ่านหนังสือได้ แล้วเรามาค่อยๆทำ มันจะเป็นการผ่อนคลายแล้วก็สนุกนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้คุณครูพอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันคลิปหน้าว่าคุณครูจะพาเด็กๆทำอะไร สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ